นี่ นี่ใส่ไปเรียบร้อยแล้ว เหมือนกับว่าจะมีพลังงานอะไรซ่อนอยู่ ฟิล เอายังอยู่ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่พี่ปุ๊กบอก ร่ายมนต์ใหม่อีกหนึ่งรอบ รอบนี้เอาจริงนะคะ ฟิล โอ้มาเล่นก็เกยเปี้ยง อยู่ไหนเนี่ยยังอยู่ที่เดิมค่ะพี่ ยังไม่ไป ร่ายมนต์ใหม่ โอ้ รอบนี้เล่นโค้กเลยค่ะ ฟิล นี่ เอายังอยู่ สักงั้น ดิฉันก็ลุ้นอยู่ตั้งนาน อ่าเดี๋ยวมาดูกัน รอบนี้เอาจริง โอ้หายไปแล้ว เย้ หายไปแล้วด้วยขอเสียงปรบมือให้หน่อยเร็ว สุดยอดไปเลย ไม่มีอะไรนะคะ โอ้มาจากไหนเนี่ย ไม่มีอะไร ฟิว เขย่าเขย่า โอ้มาอีกแล้ว มีบางท่านตอนนี้กำลังเล็งอยู่นะคะจับผิดคุณพี่เขาอยู่มายากล นี่ นี่เอาผ้าสองผืนผูกกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เอ๊ มัดแน่นนะคะ โอ้หลายทบเลยทีเดียว แกะไม่ออกชัวร์เป้า เอ๊ เที่ยว หนึ่งสองเที่ยวยังเหมือนเดิมค่ะพี่ อ่า ยังเหมือนเดิมอยู่ เอ้ โอ้ เสียงปรบมือได้เร็วนกพีราบออกมาเฉยเลย เย้ พี่เขาคงจะต้มนกพิราบให้เราชิมนะคะไม่ใช่ใช่ไหม เอ๊ โอ้ยนี่อะไรเอ่ย กระดาษนก นกนะคะนกนะคะ ฟิว เมนูเด่นค่ะ ทิชชู่ราดน้ำมัน โอ้เผาจริงไม่อิงนะคะเผาของแท้ๆเลย โอ้ ร้อน โอ้ เจอะเจอะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าด้านในคืออะไร โอ้กระดาษเผาโอ้เป็นดอกไม้เฉยเลย กระดาษหายไปหมดแล้วอะค่ะ โอ้ คุณพี่ทำได้ไงคะเนี่ย เย้ เพียบ นี่ฟิว ยังอยู่ มีลูกเต๋า นี่ ยังอยู่นะคะ ฟิว มีบล็อกสองบล็อกอยู่ไหมคะ มีบล็อกสองบล็อกอยู่เดี๋ยวเราจะนี่ยกมาใส่อันนี้แล้ว โอ้หายไปเฉยเลย ลูกเต๋าล่องหนนี่อยู่นี่เฉยเลยโอ้ มาได้ไง ยกมาใส่ข้างหนึ่ง ฟิวโอ้ยังอยู่ ยกใหม่ค่ะพี่ยกใหม่ค่ะ โอ้หายไปแล้ว สำหรับท่านใดที่เดินผ่านไปผ่านมาแวะเข้ามาดูกันก่อนได้ ลูกเต๋าอยู่ข้างนอกนะคะตอนนี้ นี่เป็นการแสดงโชว์จากคลิป มายากลนะคะ เดี๋ยวขอปิดพื้นที่ตรงนี้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราขอเว้นพื้นที่นิดนึงพรีเซนเตอร์ของเราเองค่ะ มาเต้นนะคะเต้นโชว์เฮ้เฮ้เฮ้ คุณพี่ก็บ้าหย่อเต้นจริงด้วย นี่ เอาสิ นี่ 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 เอ๊ะ ยังไง นี่ นี่ ปึ๊บ หนึ่งสองสามได้ไหมพี่ ได้หรือเปล่าคะ ยังไม่ได้ ไม่ได้ โอ้
One way or another, I'm gonna find out. I'm gonna get to, get to, get to, One way or another, I'm gonna win ya. I'm gonna get you one way or another. I'm gonna see ya. I wanna meet you, meet you,
หนึ่ง สองสามโอ้เขาทำได้อ่ะ
one day,
พี่ทำได้หรือ เปล่า
maybe next week.
พี่ก็บอกว่ากระดูกอาจจะหักได้
I'm gonna meet you, I meet you.
เอ๊
Will grab your
ให้กันไป เอ๊ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะตัดอะไรในพี่เขาไม่ใช่ นี่กระดาษตะกี้เลยค่ะพี่ขา
One way or another, I'm gonna find it. I'm gonna get you, get you, get you, get you.
เอ๊ะตัดหมดเลย
One way
ปิ้วปิ้ว
or another, I'm gonna win you.
ตัดเลยค่ะ
Get you. One way or another,
อ้าวค้าง
see ya. I'm gonna meet you,
ตัดเลยค่ะพี่ตัดเลยค่ะ
meet you one day,
ค้างค่ะตอนนี้
next week. I'm gonna meet
แสดงว่าลืมกินเอ็มร้อยมาจากบ้านไม่ค่อยมีแรงสักเท่าไหร่ตัดไม่ออก ค้าง
lies out.
เอ๊ะยังไง ตัดไม่ได้
Follow your buzz down.
คุณพี่ก็ตื่นเต้นไปหน่อยนะคะตอนนี้ตัดไม่ออกค่ะโอ้ยังไงเนี่ย ตัดเลยค่ะพี่ชึบ ตัดเลยตัดเลยชับชับชับอ่าได้อยู่นิดเดียว ไม่ได้พี่เขาไม่ยอมกลับบ้านแน่ โอ้ เอ๊ ปึ๊บปึ๊บโอ้เขาทำได้อ่ะพี่ขออีกรอบขออีกรอบ อีกแล้ว โอ้ตัดได้ เอ๊ เอาค่ะ อ้าวไม่ออกแล้ว ยังไง คุณพี่มีกาวตาช้างอยู่ที่มือหรือเปล่าคะเนี่ย ไม่มี เอ๊ะ เอ๊ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเรามีของที่ระลึกให้ด้วยคุณพี่ใส่โชว์เลยค่ะใส่เลยค่ะใส่เลยเซ็ตผมมาไม่ต้องห่วงนี่รอกลับบ้าน ไม่ได้ไม่ได้เซ็ตผมมาวันนี้ยิ่งกว่าบอยปกรณ์ อ่าสุดยอดค่ะพี่ขอบคุณมากเลยค่ะ เอ๊ นะคะขอบคุณนะคะชุดการแสดงจากพรุปมายากลโชว์ด้วยนะคะสนุกไหมคะ สนุกนะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมวันนี้สำหรับท่านใดที่สนใจกับรถยนต์จาก